สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กลายเป็นกระแสร้อนแรงจริงๆสำหรับนักแคสเกมสาว เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับแอนน์ บี. มาเตโอ นักแคสเกมสุดเซ็กซี่วัย 28 ปี ชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งตอนนี้เธอมีแฟนคลับติดตามทาง Facebook 7.6 ล้านคน ความซี้ดของเธอนั้นมักแวะเวียนมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมอยู่บ่อยครั้ง ในชุดบิกินี่สำหรับสาวแอนเป็นที่รู้จักของเหล่านักเล่นเกมด้วยการสตรีมเกมลงช่อง ทวิต แต่ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างก็คือการได้ถ่ายแบบลงปก FHM และการอัดเทปตัวเองเต้นลงช่อง YouTube ในเพลง Trumpet Challenge ในปี 2016 ซึ่งยอดกระฉูดถึง 1 ล้านวิวอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ด้วยความที่เธอขยันอวดความเซ็กซี่ด้วยหน้าอกหน้าใจบิ๊กไซส์และหน้าตาที่สวยคมสะดุดตาอยู่บ่อยครั้งทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของบรรดาเกมเมอร์และหนุ่มฟิลิปปินส์อย่างง่ายดาย โดยว่ากันว่าถ้ามีงานเกมออนไลน์ที่ไหน แต่ไม่มีเธอเข้าร่วมสร้างซีซั่นถือว่างานนั้นขัดใจเกมเมอร์สุดๆ กันเลยทีเดียว แอนน์ บี มาเตโอ เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถใช้ความสามารถในการเล่นเกมของเธอมาเปลี่ยนให้เป็นเงิน เธอคนนี้เป็นสาวชาวฟิลิปปินส์แต่เป็นที่รู้จักกันในโลกออนไลน์จากหน้าตาสวยๆ และหุ่นที่เชฟบ้าน่ารักน่ากอด ใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมก็สามารถไปติดตามเธอได้ ที่ช่องทางที่กล่าวมาข้างต้นได้เลย และข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมสระคอมเมนต์หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ